มาที่คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลนะครับก็ได้อภิปรายว่าร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนนี้มีหัวใจที่สำคัญที่สุดก็คือการสถาปนาให้อำนาจของประชาชนเป็นอำนาจสูงสุดผ่านการยกเลิกวุฒิสภาสร้างระบบสภาเดี่ยวแก้ไขที่มาและอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระให้ยึดโยงกับอำนาจของประชาชนสร้างกลไกการตรวจสอบถ่วงดุลอำนาจที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งคณะผู้ตรวจการกองทัพคณะผู้ตรวจการศาลและศาลรัฐธรรมนูญคณะผู้ตรวจการองค์กรอิสระเลิกยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีเพื่อปลดโซ่ตรวนอนาคตของประเทศและล้างมรดกรัฐประหารหยุดวงจรอุบาทขวางประชาธิปไตย พรรคก้าวไกลจึงไม่มีเหตุผลใดๆเลยที่จะไม่สนับสนุนร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของประชาชนฉบับนี้ครับ
ครับ
เพราะนี่จะเป็นจุดเริ่มต้นนะฮะเป็นแค่จุดเริ่มต้นนะครับในการแก้ไขปมปัญหาใจกลางของสิ่งที่เรียกว่าระบอบประชาธิปไตยแบบไทยๆเนี่ยเห็นไหมเนี่ยปัญหามันคือไอ้คำว่าระบอบประชาธิปไตยแบบไทยๆนี่แหละ
เออเออเออ
นะครับแทนที่จะเป็นแบบสากลดันมาเป็นแบบไทยๆซึ่งไอ้แบบไทยๆเนี่ยแหละที่มันเป็นปัญหานะครับซึ่งก็คือระบอบการเมืองที่อนุญาตให้มีประชาชนมีสิทธิเสรีภาพเล็กๆน้อยๆเป็นไม้ประดับตราบเท่าที่สิทธิเสรีภาพของประชาชนไม่ไปกระทบกับอำนาจของชนชั้นนำจารีต
เออ เชี่ย
เฮ้ย
โอ้ยชัดเจนมากเลย
วู
ไอ้
นะครับ
้
เหี้ย
เนี่ยประชาชนต้องมีอำนาจมากกว่านี้
โคตรฟาดอะ
อื้อฮื
โคตรฟาดเลย
ครับ
อ
และ
อ้าว
คุณพิธาเนี่ยนะครับก็ปิดท้ายว่า ตนขอชวนสมาชิกรัฐสภาโหวตรับร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนส่งสัญญาณถึงชนชั้นนำให้ตั้งสติหยุดผลักดันให้คนเห็นต่างเป็นคนล้มล้างการปกครอง
เออ
สังคมไทยสามารถรักษาสิ่งที่รักหวงแหนได้โดยไม่ต้องทำลายสิทธิเสรีภาพของประชาชน
เชี่ยโคตรดี
เจดเจ
จริงจริงมาก
โคตรดี
ครับ
วู้
ฝั่งคุณสุทินคลังแสงฮะสสเพื่อไทยและประธานวิปฝ่ายค้านนะครับได้อภิปรายไว้ว่ามีการกล่าวหากันไปกันมาทั้งวันว่าพวกตนไม่เคารพ16ล้านเสียงที่ลงประชามติรับรัฐธรรมนูญฉบับปี60โดยตนคิดว่าต้องทบทวนกันใหม่นะคิดกันใหม่ว่าใครกันแน่ที่ไม่เคารพ16ล้านเสียง ท่านไปคิดแทนเขาได้ยังไงว่าคนที่ลงประชามติตั้งแต่ปี59จะไม่อยากแก้รัฐธรรมนูญ
อืม
คนใน16ล้านเสียงวันนั้นอาจจะอยู่ใน 100,000 ชื่อที่แก้รัฐธรรมนูญวันนี้ก็เป็นได้
เออ
เออ
จริงซึ่งเอาจริงซึ่งก็เยอะมากนะจากที่ผมเจอหลาย
ใช่
อืม
คนเนี่ยก็มาโพสต์ตามโซเชียลมีเดียต่างๆเลยว่าครั้งเขาก็เคยเป็นคนที่รับร่างเหมือนกัน
อืม
ทั้งคนที่อาจจะเคยเห็นดีเห็นงามทั้งคนที่รู้สึกตอนนั้นว่ารับไปก่อนแล้วค่อยไปแก้ทีหลัง
Yeah
อืมอืม
yeah
ซึ่งก็เยอะนะครับแล้ววันนี้เนี่ยเขาเนี่ยก็อยากจะแก้รัฐธรรมนูญฉบับนี้เต็มแก่แล้วเหมือนกัน
อืม
แล้วเขาจะเอาอันนี้ด้วยอันใหม่นี่ด้วยเนี่ยฮะ
นะครับ
ถูก
ใช่ ก่อนที่คุณสุทินนะครับจะกล่าวต่อว่าเอาอย่างนี้แล้วกันผ่านร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้แล้วเอาไปให้คน16ล้านเสียงเนี่ยทำประชามติอีกครั้งดีหรือเปล่า
อืม
อืม
ถ้าเขาไม่เห็นด้วยกับการแก้เนี่ยเขาก็ไม่ให้ผ่านนะ
อืม
ถ้าท่านปิดโอกาสให้ตั้งถ้าท่านปิดโอกาสตั้งแต่วาระแรกแบบนี้ต่างหากที่ไม่เคารพ16ล้านเสียงเพราะไปปิดโอกาสเขาทั้งที่องค์สถาปนารัฐธรรมนูญเนี่ยจริงๆแล้วก็คือประชาชน
อืม ครับ
อืม
คุณสุทินยังกล่าวทิ้งท้ายไว้ครับว่าในโลกนี้เนี่ยนะไม่มีอะไรที่ต้องยึดติดโลกเปลี่ยนสถานการณ์เปลี่ยนเราก็ต้องเปลี่ยนสวทั่วโลกโดยหลักการคือทำหน้าที่กลั่นกรองกฎหมายและตรวจสอบถ่วงดุล
<chuckles>
ถ้า
ตรวจสอบตัว
ตรวจสอบถ่วงดุลนะฮะ
อืม
เอา
ไม่ใช่ถ่วงความเจริญนะ
อืม
เอา
ถ้าทำหน้าที่นั้นได้ดีก็คงไว้
อืม
แต่ถ้าไม่ได้ทำหน้าที่เลยก็ชอบที่จะยุบเสีย
อืม
ซึ่งสวของไทยเนี่ยนะฮะไม่ได้ทำหน้าที่ถ่วงดุลรัฐบาลเลย
อืม
อืม
แต่ทำหน้าที่ค้ำรัฐบาล
อืม
อืม
ตนเคารพสวหลายท่านแต่ท่านดันมาเกิดกับรัฐธรรมนูญฉบับนี้ที่ประชาชนไม่ยอมรับโลกไม่ยอมรับเกียรติภูมิที่ท่านมีเนี่ยมันก็เลยลดลงลดลง
ใช่ครับมันไม่สง่างามครับ
เลยฮะ
มันไม่สง่างามเลยครับ
ใช่ครับ
เลยครับนะฮะ
เนี่ยอย่างที่บอกว่าถ้าสวทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างถูกต้องเหมาะสมเนี่ย
คือคนก็ไม่ติไง
ใช่
คนก็ไม่ติติงไง
แต่นี่อะไรอ่ะสวไทยที่เห็นอยู่ชุดปัจจุบันเนี่ยอันนี้ก็คือมาเห็นดีเห็นงามกับรัฐบาลทุกอย่างเลย
อืม
อืม
อีกด้านหนึ่งฮะสวหลายคนก็ได้แสดงความเห็นคัดค้านร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้
ครับ
อืม
โดยส่วนใหญ่ครับเห็นว่าจำเป็นจะต้องมีวุฒิสภาต่อไป
อืม
เพื่อตรวจสอบถ่วงดุล
<chuckles>
ยังมั่นหน้าว่าตัวเองมีหน้าที่ถ่วงดุลถ้ารู้หน้าที่เนี่ยก็ช่วยทำหน่อย
เอาไปเลย
ผมว่ามันก็คงเป็น keyword เขานะ
ใช่
ถ่วงดุล
ใช่
เออ
16 ล้านเสียงเผด็จการรัฐสภา
ครับ
เออ
มีอะไรอีกอะ
เคารพเสียงประชาชน
อะไรอย่างเงี้ย
เคารพกฎหมาย
ใช่
อืม
นี่
ไม่ไว้ใจสส
สุดโต่งเกินไปอะไรแบบนี้
นะ
เออ
นะครับ
โอ้โหพูดมาได้เต็มปากนะครับว่า
อืม นักการเมืองไม่น่าเชื่อถือ
แหมตัวเองน่าเชื่อถือมากนะครับพี่สวชุดนี้นะครับนะ
นั่นสิครับ
บอกว่าตัวเองเนี่ยนะต้องมีนะต้องมีอยู่นะหน้าที่คือเพื่อตรวจสอบถ่วงดุลเพื่อไม่ให้เกิดการมีอำนาจแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด
อืม
โอ้โฮ
โอ้โหพูดมาได้นะครับ
อืม
อย่างเช่นนายดิเรกฤทธิ์เจนครองธรรมนะครับสวคนหนึ่งเนี่ยนะก็ได้บอกว่าการที่มีหลายประเทศใช้สภาเดี่ยวก็ไม่ได้หมายความว่าประเทศไทยต้องใช้สภาเดียว แต่ละประเทศก็จะมีบริบทของประเทศนั้นๆ
อืม
ของไทยก็มีบริบทที่ไม่เหมือนใครในโลกนี้
เออๆๆๆ โอ้เหี้ยนี่คือคำซ้ำแล้ว
ถูกต้องถูกต้อง
นี่คือใช้กันบ่อยแล้ว
เราไม่จำเป็นต้องไปเหมือนใครนะ
เออ
บริบทไทยก็คือประชาชนยังขาดความรู้ความเข้าใจในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เนี่ยการที่คุณบอกว่าบริบทไทยคือประชาชนขาดความรู้แค่นี้เนี่ยมันก็หมายถึงว่าคุณเนี่ยเหยียดประชาชนคนไทยแล้วคุณกำลังบอกว่าประชาชนคนไทยเนี่ยไม่มีความรู้
อือฮึ
นะครับ
เริ่มมาก็ไม่น่าเคารพเลย <chuckles>
เออ คือการที่เราจะมา defend อะไรให้ตัวเองโดยการเหยียดคนอื่นอันนี้ก็คือไม่ได้แล้ว
อืม
อืม
นะครับ
สตาร์ทแบบนั้นก็ไม่รอดแล้วครับครับ
ใช่ พร้อมกับกล่าวว่าเด็กไทยไม่เคยขึ้นไปดูการทำงานของเทศบาลเลย สภาเทศบาลเป็นยังไง อบต.เป็นยังไง พ่อแม่ไม่เคยจูงมือไปดูเลย
อืม
อะไรอะ
อ่ะเออ
เอออาๆๆต่อ
โอเค
อ่ะแล้วแต่
เอออ่ะ
แล้วแต่แล้วแต่
เออ
โอเค อันนี้คือพอฟังแล้วก็อยากรู้ว่า
<laughs> พูดอะไรอ่ะ เออ
อ่ะถ้าอยู่ๆแบบพ่อแม่จะจูงลูกขึ้นไปดูเนี่ยมึงให้เขาไปดูไหมเนี่ย
อืม
ไม่ลอา
เออ
อะไรอ่ะ
ไม่เก็ตไม่พูดเหี้ยอะไรเนี่ย
พูดอะไรอ่ะ
พ่อแม่ไม่เคยจูงมือลูกไปดูเลยว่าสภาเทศบาลทำงานยังไงอบต.ทำงานยังไงอ้าวแล้วถ้าอยู่จูงลูกขึ้นไปดูแบบ แบบมึงให้เข้าไหมอ่ะก็ไม่น่าให้เข้าปะ
ไม่ทำไมเนี่ยทำไมอะไร
เออ
ไม่คือเขาพูดเรื่องประเด็นนี้เพื่ออะไรวะ
อะไรเขาทำอะไร
เออ
ไม่รู้
เขาทำเหี้ยอะไร
อ่ะ เออ
อะไร
อ่ะลองฟังต่อเผื่อได้ประเด็นเขาบอกว่าเด็กไทยไม่เคยเรียนในโรงเรียนแล้วเอาปัญหาของหมู่บ้านไปถกแถลงกัน
อะฮะ
อืม
ไปดูว่าเขาแก้ปัญหายังไงแต่เด็กไทยเหล่านี้มาเรียกร้องทางการเมืองระดับชาติ
อืม <laughs> อ๋อคือจะบอกว่าเด็กพวกนี้เนี่ยคือแม้กระทั่งไปดูการทำงานระดับแบบท้องถิ่นเนี่ยยังไม่เคยไปดูเลยนี่ยังจะมาเรียกร้องอะไรระดับชาติ
เออ เออ เออ
โอ้ย
อ๋อวาซา
ไม่
อ๋อ
ไม่
น
ก็ต้องถามว่า
แล้วไง
เอาปะล่ะ
เออใช่ไม่
อืม
ต้องถามว่าเอาปะล่ะเนี่ย
ไม่
อืม
แล้วคือผมเห็นด้วยกับคุณปาล์มก็คือแล้วไง
ครับ
แล้วไง
เออแล้วยังไงอ่ะ
แล้วไงแล้วนี่จะให้พูดอีกไหม
อืม
ว่าแล้วคสชเนี่ยที่มาจิ้มเลือกพวกคุณเนี่ย
เออ
เขาแบบว่าทำให้การปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย
ครับ
ต้องถูกแช่แข็งไปนานแค่ไหน
ใช่
แล้วคุณก็จะมาบอกว่าเอ้ยไปดูการปกครองท้องถิ่นทั้งที่โดนระบบเผด็จการเนี่ย
อืม
อืม
แบบเซาะกร่อนทำลายไปมากมายขนาดไหนแล้วเนี่ยนะ
อืม อืม ครับ
แล้วเนี่ยเขาก็ต้องการจะแก้ที่ปัญหาก็คือกฎหมายสูงสุดของประเทศ
อืม
แล้วคุณก็บอกว่าเอ้ยเด็กพวกนี้ยังไม่เคยไปดูการทำงานของอบตของอะไรพวกนี้เลยริจะมาแก้ปัญหาระดับชาติ
ครับ อืม
แล้วไง
แล้ว
ใช่
หนึ่งแล้วไงแล้วสองเนี่ยก็คือว่ามึงกล้าพูดเนอะ
เออ
เออ ไม่ อะอะไร
ครับ
โอเคอ่ะ
นี่เลยอยาก
อ่ะ
โอ้โฮแม่ง
รู้แบบอยากหาข้อมูลเลยว่าดิเรกฤทธิ์เจนครองธรรมเนี่ยนะคือมีความรู้ความเข้าใจไอ้ระดับท้องถิ่นอะไรมากน้อยแค่ไหนเขามีประสบการณ์อะไรยังไงมาบ้างเนี่ย
ผมว่าแค่เราอ่านเราก็พอจะเห็นแล้วล่ะครับ
เออ
แม่งโคตรชอบร่าง
เออ
แบบ
นี้เลยอะ
อืม
<laughs>
จริงนะ
ร่างนี้มันเป็นการแหกจริงๆให้
ไม่
ใช่
เห็นว่าความคิดเห็นหรือพฤติกรรมของแต่ละคนมันเป็นยัง
ใช่
อืม
ไง
ร่างนี้มันทำให้คนเหล่านี้พูดแบบนี้ออกมาจากปากตัวเอง
ทัศนคติ ใช่ เขา
อืม
ได้อะ
เรียกว่าเปิดเผยตัวตน
ใช่
เออ
ออกมา
คือมันกับร่างเนี้ยเป็นสิ่งหนึ่งที่สะกิดให้คนเน่าๆเนี่ยแหกตัวเองออกมา
อืม อืม
ยิ่งพูดยิ่งแหกตัวเองยิ่งพูดยิ่งเห็นความโป๊ะ
Yes ใช่
ไม่แล้วยิ่งเป็นประโยชน์กับประชาชนและเป็นประโยชน์กับคนรุ่นใหม่มากเลยนะ
อืม
อืม
ครับ
ได้เห็นแล้วไง
ใช่ไง
ได้เห็นแล้วไงว่าดูสิ
เออ
คนที่มาบอกว่าตัวเองเนี่ยสำคัญตัวเองจำเป็นต้องมีอยู่
ครับ
ตัวเองจำเป็นต้องคงไว้และที่สำคัญที่สุดเป็นผู้ทรงเกียรติเนี่ย
อืม ครับ
เออ
เออมันเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่าตอนนี้แหกกันทั้งประเทศครับ
เออ
เดี๋ยวผมย้ำอีกทีแล้วกันนะฮะสำหรับเด็กรุ่นใหม่นะครับสวที่ถูกแต่งตั้งโดยรัฐบาลคสชเนี่ยนะฮะหรือว่าเผด็จการเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเด็กไทยไม่เคยขึ้นไปดูการทำงานของเทศบาลเลย
ครับ เออ อืม
สภาเทศบาลเป็นยังไงอบตเป็นยังไงพ่อแม่ไม่เคยจูงไปดูเลยเด็กไทยไม่เคยเรียนรู้เรื่องนี้ในโรงเรียนแล้วก็มาถกกันแต่ก็จะมาเรียกร้องประหารการเมืองระดับชาตินี่สวฮะ
ครับ อืม อืม
คุณผู้ชมฮะนี่สวฮะ
ครับ
เราไม่สามารถพูดได้ว่าร่างนี้ไม่มีประโยชน์นะฮะ
อืม
ถึงแม้มันจะไม่ผ่านแต่มีประโยชน์มากนะครับ
ครับ
Daily Topics กับจอห์นวิญญู